เอาละครับกล่าวสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel REBYU นะฮะกับเกม Genshin Impact นั่นเองนะครับก็สำหรับ ที่หายไปประมาณ 1 สัปดาห์เนี่ยนะครับก็บอกเลยว่าป่วยนั่นเองนะครับก็สังเกตได้จากเสียงเนี่ยค่อนข้างที่จะยังมี เสียงขึ้นจมูกอยู่บ้างก็ถ้าฟังแล้วเสียงมันเพี้ยนไปก็ต้องขอโทษด้วยนะครับโอเคครับก็สำหรับช่วงนี้เนี่ยอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะฮะเพื่อที่จะได้ไม่เป็นหวัดนั่นเองแล้วก็วันนี้เนี่ยนะครับเรามามีอีเวนต์ใหม่ล่าสุดนะครับอย่างมหกรรมเทศกาลตีกลองโห่ร้องแห่ง ARATAKI นะครับคุณได้รับจดหมายเชิญลึกลับจากแก๊ง ARATAKI ดูเหมือนว่า ARATAKI อิโตะนะครับกำลังเชิญเหล่าเพื่อนๆของเขาเนี่ยไปร่วมงานสุดยิ่งใหญ่ในครั้งนี้นะครับรีบเปิดดูกันโอเคนะฮะของรางวัลเนี่ยก็จะได้เป็น Primogem นะครับแล้วก็มีกลองโห่ร้อง ARATAKI ด้วยนะครับซึ่ง ของรางวัลยิบย่อยก็จะมีอยู่ประมาณนี้นั่นเองนะฮะเราก็จะตอบรับคำเชิญไปนะครับจดหมายเชิญจากแก๊ง ARATAKI ฮ่าฮ่าเพื่อนรักหลังแยกกันที่คาซึมคิดถึงฉันบ้างไหมล่ะแต่ฉันน่ะคิดถึงเธอเสมอเลยนะเห็นไหมเรื่องดีๆแบบนี้ฉันยังคิดถึงเธอก่อนใครเลยนะเนี่ยเพื่อฉลองการเรียนจบของชิโนบุและประกาศศักดาของแก๊ง ARATAKI ไปพร้อมกันฉันเลยวางแผนว่าจะจองสถานที่หรูๆในริโต้ไว้เพื่อจัดงานเทศกาลใช้ชื่องานว่ามหกรรมเทศกาลตีกลองโห่ร้องแห่ง ARATAKI คิดว่าไงล่ะฟังดูอลังการดีใช่ไหม ฉันขอรับประกันได้เลยว่างานนี้ต้องยิ่งใหญ่ไม่แพ้เทศกาลอิโรโดริและมีความหมายยิ่งกว่าเทศกาลแรนเทิร์นไรท์แน่นอนหลังจากจบงานนี้ชื่อเสียงของแก๊ง ARATAKI จะต้องโด่งดังไปทั่วอินาซึมะในฐานะที่เป็นเพื่อนรักของฉันงานใหญ่ขนาดนี้เธอต้องมาให้ได้นะเราจะได้มาเฮฮาปาร์ตี้ร้องเพลงประลองแมลงเผาลาเวนเดอร์เมลอนด้วยกัน ตั้งตารอแล้วนะสิ <laughs> เพื่อนรักฉันจะรอเธอที่ริโต้ละกันรีบมานะ เดี๋ยวก่อนนะชิโนบุคิดไปคิดมาไม่ต้องเขียนเรื่องเผาลาเวนเดอร์เมลอนดีกว่ามันดูไม่เท่เลย ฉันบอกว่าไม่ต้องเขียนแล้วไงล่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ด้วยลบประโยคที่ออกไปด้วยอะไรของพี่แกวะเราได้จดหมายเชิญจากโตะนั่นเองนะครับโดยทาง quest เนี่ยนะครับก็จะส่งเราไปที่ริโต้นั่นเองนะครับเพื่อที่จะตามหา ARATAKI อิโตะตามที่เขาได้เชิญเรามานะครับแต่ดูเหมือนว่าเทศกาลเนี่ยนะครับจะไม่ได้ถูกจัดขึ้นที่นั่นนะฮะเพราะว่าเหมือนเขาจะยกย้ายไปในที่อื่นนะครับซึ่งที่ที่อิโตะย้ายไปเนี่ยนะครับก็คือเกาะอามาคาเนะไอซ์แลนด์นั่นเองนะครับซึ่งก็จะอยู่แถวๆบริเวณชายหาดเลยนะครับเพราะว่าเหลือที่ว่างตรงนั้นเนี่ยให้กับกลุ่มเขาได้ทำการแสดงงานนะครับเพราะว่าดูเหมือนว่าเขาเนี่ยมาขอใช้สถานที่ช้าเกินไปนั่นเองนะฮะ เมื่อไปถึงแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะพูดคุยกับเขานะครับแล้วก็ถามหาชิโนบุนั่นเองนะครับซึ่งน้องเองเนี่ยไม่อยู่แล้วก็คือน้องเขาเนี่ยไปแจกใบปลิวนั่นเองแล้วก็นั่นแหละครับตอนนี้เราก็คุยกันไปสักพักเนี่ยนะฮะก็จะได้พูดถึงในเรื่องของกลองตัวหนึ่งนะครับกลองตัวนี้เนี่ยนะครับอิโตะเขาบอกว่ามีราคาประมาณ8ล้านโมลากันเลยทีเดียวนะฮะของเดิมของเขาเนี่ยแต่ว่าเขาเนี่ยขอเหลือแค่ 80,000 โอ้โหบอกได้เลยว่า <laughs> โดนหลอกหรือเปล่า ต่อไปนะฮะเราไปดูกันเลยนะครับสำหรับ gameplay ของการเล่นในเรื่องของกลองนะครับ ลองเล่นเท่าที่เขาเซตมาให้ก่อนแล้วกัน เพลงของโยอิจังมา อือฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห โอ้โห เดี๋ยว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  What the <laughs> เอาธรรมดาก่อนโอ้โหตายอ่ะ อือฮึ เออ มา เวนเวนเวน ว้าวเว้ย เฮ้ยอะไรโอ้โห โหมีลูดซ้ายขวาให้ตาย จะเกินไปละ <laughs> ล้มเหลว7โอ้โห นี่ขนาดง่ายให้ตายเถอะโอเคครับก็สำหรับอีเวนต์ตรงนี้เนี่ยนะครับก็จะมีอยู่ประมาณ3ระดับความยากนั่นเองนะครับก็คือง่ายยากแล้วก็ระดับ master นั่นเองนะครับก็สำหรับใครที่คิดว่าระดับง่ายเนี่ยมันยังชิวๆไปนะครับแล้วก็จะเลื่อนมาเป็นระดับยากนั่นเองนะฮะส่วนระดับ master เนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าสุดยอดกันเลยทีเดียวนะฮะแบบตัวโน้ตหล่นลงมาเนี่ยค่อนข้างที่จะเถื่อนพอสมควรเลยสำหรับคนที่หัวไม่ไวอย่างผมเนี่ยนะครับก็จะมีเพลงของน้องโยอิมิยะนะครับเป็นเพลงประจำตัวของแต่ละตัวละครนะโดยวันนี้เนี่ยจะเปิดของน้องโยอิมิยะก่อนนะครับจะมี ของ raiden นะครับอันนี้ของปู่กับแอสตาฮานั่นเองนะครับอันนี้ของน้องคลี อันนี้ของโทมะนั่นเองนะครับ ของคาซึฮะ ของอิโตะนะครับเจ้าของงานนั่นเองนะครับก็ถ้าเราเล่นปลดล็อกครบชั่วโมงแล้วเนี่ยนะครับก็จะได้ในเรื่องของกลอง ARATAKI มานั่นเองนะครับ อันนี้เลยเราก็จะได้กลองโห่ร้องแห่ง ARATAKI มานั่นเองนะครับให้เราไปใช้เล่นดนตรีนะครับเหมือนการเล่น ในเรื่องของพิณนั่นเองนะครับ หรือว่าจะเป็นในกิจกรรมช่วงก่อนอย่างเจ้า ตัวนี้นะ Floral Sister นั่นเอง เป็นเครื่อง พิณของหลีเย่เขาเป็นเครื่องดนตรีจากทางหลีเย่นั่นเองนะฮะ ก็จะเป็นเหมือนตัวนี้นั่นเองก็สำหรับวันนี้นะครับก็จบกันไปแล้วนะฮะสำหรับคลิปของการรีวิว quest ARATAKI อิโตะนะฮะก็คือเล่นโน้ตไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะได้ของรางวัลมานั่นเองนะครับแล้วก็เพลงที่เขาใส่มาเนี่ยค่อนข้างที่จะเพราะอยู่แล้วนะครับสำหรับค่ายของ HoYoverse เขานะฮะก็สำหรับใครที่ชอบเรื่องของเพลงเนี่ยห้ามพลาดเลยนะครับโอเคครับเราก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยจะพยายามเข็นคลิปออกมาให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับแล้วก็ขออภัยด้วยนะครับในเรื่องของเสียงวันนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่ายังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่นะฮะก็เจอกันในคลิปหน้านั่นเอง